สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาสะดุดกรวยอีกแล้วครับ เจอจุดตรวจ เมื่อสักครู่มีเจ้าหน้าที่มาเนี่ย เรียกขอดูใบหน้าขับขี่ผมนะเขาบอกว่าเป็นจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร เดี๋ยวพาไปดูป้ายกันนะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เวลา 10:33 น.เดี๋ยวไปดูกันนะ เป็น สถานีตำรวจชุมชน บ้านชบแบบไหนเนาะนี่เนาะสภ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ กี้เรียกตรวจผมสวัสดีครับท่านคุณตำรวจ ตรวจอย่างแน่นอนนี่เนาะขอสอบถามหน่อยมั้ยครับนี่
ได้ครับ
ฮะ
เปิดตั้งด่านได้ไหมเปิดตั้งด่านก่อน
เป็นจุดตรวจอะไรบ้างครับท่าน
จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรจับความเร็วและเมาและขับ
กวดขันวินัยจราจร ครับ เมาแล้วขับอ๋อกลางวันก็มีเมาแล้วขับด้วยเหรอ
มีแต่เช้าครับผม
จับได้เมื่อวาน 2 รายเลยครับ
ฮะ
มีแต่เช้าครับ
โอ้มีแต่เศร้าเลยวะ
ครับ
เคยเจอยังเจอไหมเคยมีไหม
ถ้ามีอาการมีครับเจอครับถึงตอบได้ครับ
เหรอ
มี
ใช่ครับ
โอ้กลางวันนี้ก็มีเมาอ่ะ
มีครับผมเป็นแต่เช้า
นี่
อ๋อ
เป็นแต่เช้าเข้ามาที่ด่านถ้าพบอาการที่ว่ามีลักษณะคล้ายผู้มึนเมาเราก็มาตรวจสอบ
ครับ ครับ
เพื่อความปลอดภัยของพี่ที่ไลฟ์สดด้วยถ้าคนเมามาชนพี่พี่รู้สึกเสียใจไหม
เมื่อ ครับดีดีดี ครับ
ถนนเส้นใหญ่นะแต่เชื่อไหมมีคนเมาจริง
ครับ อ๋อครับครับ
นิดนึง2-3 วันเลย2-3 คนเลย
ไปดู เสาไฟครับนี่ส่องไปดูเสาไฟไหม
ท่าน อ๋อท่านผู้กองเนาะ
ครับเสาไฟสองเนี่ยอุบัติเหตุตรงนี้บ่อยมาก
อันนี้ท่านผู้กอง ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับบ่อยมากครับตายก็หลายศพแล้ว
ตายหลายศพแล้ว
ครับผมเนี่ยเห็นไหมเห็นเสานี่ครับเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยใช่ไหมถึงว่ามีการมาตั้งเนาะ
ครับ บ่อยครับ ครับผมครับผม
ท่านผู้กองท่านเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหมครับวันนี้
ครับผมครับผม
ท่านพิทักษ์
ครับผม
สิริภาพโสพลเนาะ
ครับผม
ท่านผู้กองเป็นหัวหน้าชุด จุดตรวจวันนี้
ต้องไปเศร้าหลายขั้นครับ
อย่างความเร็วอ่ะทุกวันเนี่ยความเร็วพอเราตั้งบ่อยๆความเร็วก็เขารู้ว่า
แต่ละมือ
เมื่อ
เราตั้งจุดเนี่ยตั้งกล้องจับความเร็ว
ครับ เมื่อกี้ผมเห็นแล้วล่ะไม่เห็นกล้องจากความเร็ว
ครับ ชะลอความเร็วเยอะมาก
ตรง ครับ
คือเหมือนได้ผลมากเลย
ครับอ๋อได้ผลเนาะ
ครับเพราะถ้าเราขับไม่เร็วอุบัติเหตุก็เกิดน้อย
เพราะว่าช่วงนี้เมื่อกี้ออกไฟแดงมาพอดีเนาะลงมาตรงนี้ก็จะเป็นช่วงลงเนิน
ครับผม ครับผม ครับครับ
ดูแล้วก็มันมีอุบัติเหตุบ่อยได้รับร้องเรียนบ่อย
ครับผม ครับผม
พวกท่านก็เลย
ครับ
มาตั้งตรงบริเวณจุดนี้
ครับครับ
แล้วกำหนดความเร็วเท่าไหร่ครับท่าน
อ่า จะให้120ครับ
ให้120
จริงๆคือตรงเนี้ยมัน ความเร็ว90ครับ
90
แต่ก็อนุโลมให้เดี๋ยวจะหาว่ารถผมออกมาวิ่ง
ไม่
ครับวิ่ง
เรือนไม้220ให้วิ่งแค่ 110 110 120
วิ่ง วิ่งวิ่ง วิ่ง90อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขาก็เลยผมก็เอาเหมือนมาตรฐานสากล
ครับ มาตรฐานสากลเพราะว่าถนนสี่เลนนะท่านเนาะ
ครับ 120 ครับผม
ได้รับความสะดวกสบาย
ครับ
ก็ถ้าเป็นด่านจุดป้องกันเหตุหรือว่าป้องกันอุบัติเหตุหรือว่ากวดขันวินัยจราจรมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ครับผม
แล้วสถิติที่นี่มีเคยรวบรวมไว้ไหมว่าเกิดอุบัติเหตุกี่ครั้งกี่ครั้ง ตายเสียชีวิต
มีครับมีในระบบอปทมีหมดครับครับครับผม
อยู่ในระบบอบท ครับ
ประชุมตลอด
ครับ
นาย หัวหน้าจราจรคือท่านรองผู้กำกับ
ครับ
จะประชุมกับทาง ผู้บังคับการตลอด
ผู้บังคับการตลอด
ครับผม
แล้วหลักๆเนี่ยด่านของท่านวันนี้ออกมาตั้งจุดตรวจเนี่ยที่บอกว่ากวดขันวินัยจราจรมีการเตือนบ้างไหมครับท่าน
เตือนครับเมื่อกี้ก็เตือนครับ
ที่ไม่ที่เขามีลงในแอปขับดีท่านมีไหมในระบบมีไหม
อ๋อมีครับมีครับมีครับมี
แล้วกล้องแล้วว่าผู้บังคับบัญชาของท่านทุกนายเนี่ยติดกล้องทุกนายไหมครับ
มีครับมีครับมี
อ๋อครับ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าทำตาม
ครับครับ ระเบียบ
คำสั่งของสำนักงานตำรวจครับ
อย่างเคร่งครัดเนาะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินเยี่ยมชมหน่อยนะท่านเนาะ
ครับผมก็ระวังรถด้วยนะครับเพราะว่าอะไรไม่อยากให้ถ้ามา
นะว่า ครับไม่เป็นไร ครับ
เกิดอุบัติเหตุปุ๊บผมต้องรับผิดชอบเลย
คือโอเคครับไม่เป็นไรผมดูแลผมตัวผมเอง
ครับผม
เมื่อเช้านี้ก็หลับใน
ได้
คือ
ตำเสาไฟฟ้าไป3-2 เสา
เมื่อเช้านี้ใช่ไหม
6 ล้อหลับในครับ
อ๋อหกล้อหลับในเพราะ
เจ้าหน้าที่จราจรก็ไปอำนวยความสะดวกเพื่อไม่ให้
กิโลเมตรที่
ครับ
เกิดเหตุซ้ำซ้อน
220
ครับท่าน
กิโลเมตรที่220 หลับในแล้วขึ้นมา
ครับ
อืม
ถนน
หลับใน
ครับครับ
ตอนนี้ถ้าดูกลับไปจะเห็นอยู่
กินไป 2 เสา
ครับครับ
ถ้าจะเอารถขึ้นแล้วแต่ว่าจะมีเศษมีอะไรที่
อ๋อ เช้าวันนี้ใช่ไหม
เก่า
เมื่อเช้าตรู่เลย
เขตพื้นที่ของพวกท่านใช่ไหม
ผมครับผม
สังขารรับผิดชอบ50 โลเลยครับ
ครับครับรับผิดชอบ 50 โล
50 โลเลย ที่มาจากอุบลหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
จากอุบล200 โลไม่มีด่านเลยนะ
ไม่มี
สังเกตไหม
ครับ
นั่นแหละผมถึงบอกว่าตั้งแต่เช้าออกมาเนี่ยยังไม่พบเห็นด่านก็ถือว่ามันจะได้เป็นการตั้งแบบซ้ำซ้อนไงท่าน
มันมาเจอเนี่ยเด็ก
ครับ
ก็เพราะเส้นนี้มันเป็นเส้นหลักเส้นถนนสาย 24
ใน GPTC ของผมจะห่างจากที่อื่นประมาณ10 กิโลเลยทุกที่เลยครับนี่จะห่างจากทุกที่เลยมันไกลมากเป็นบ้านนอก
ครับท่านครับ ครับครับ
ถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะกระจกกันกิโลนึงก็เยอะละ
ใช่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  อย่างที่ผ่านมายังไม่เห็นเพิ่งเห็นด่านนี้ด่านแรก
ครับ
ก็ป้องกันเหตุก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ
ครับป้องกันเหตุครับ
ยังไงก็
ตามระเบียบถูกต้องทุกอย่างครับ
ครับครับเราก็มีการว่าเก่า
ตรงไหนที่ไม่เกินความเร็วนี้เราก็ไม่ได้อันนี้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรครับ
ถ้าเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าว่ากล่าวตักเตือนกัน
เกินนิดหน่อยก็ยังพอที่จะอันนี้แต่ถ้าเกินมากมันก็ต้อง
ก็ว่ากันไปตามกฎหมายเนาะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวขอ
ครับ อย่างบางที
ชมนิดนึงนะแล้วก็บรรยากาศ
149แต่มาขออนุโลมนี้ครับก็อนุโลมไม่ได้ครับ
ก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนไม่กระทำผิดกฎหมายขับรถไม่เกินเร็วเกินกฎหมายกำหนด
ครับผมครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
อย่างผมเนี่ยลงมาพูดคุยสื่อสารกับพวกท่านนะถ้าพูดกันแบบนี้ก็ถือว่าดีนะถือว่าเป็นมิตรกันแลกเปลี่ยนความเห็น
ครับครับผม ครับ
ให้ความรู้
ครับ
แล้วก็สื่อสารออกไปสู่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยที่เข้ามารับชมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะการแนะนำต้องปฏิบัติแบบนู้นแบบนี้1 2 3เนี่ยอะไรประมาณนี้ถ้าไม่หนักหนาสาหัสทุกท่านนี่ว่ากล่าวตักเตือน
ได้ครับผมครับ
หลักๆนี่จะเน้นเตือน
ก็ ถ้าบ่อยครั้งมากจะจำได้
หรือยังไง อ๋อจำได้
ครับจำได้
ครับครับ
ถ้ามันคือมันอันไหนเตือนได้ก็จะเตือนไหนเตือนไม่ได้ก็
ครับครับ แล้วในเขตพื้นที่ของท่านเนี่ยมีผู้กระทำผิดกฎจราจรเยอะไหมที่ว่าท่านออกมาปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละครั้ง
ก็
เยอะไหมได้มีการรวบรวมสถิติไหม
ประมาณ เมื่อวานก็ประมาณ 30-40 รายประมาณ
30-40 รายโอ้
30 กว่าราย
30-40 รายนี่ถือว่าเยอะนะครับ
ก็ตั้งแต่9 โมงเช้าถึงเที่ยง
หน้าเดิมๆไหม หน้าเดิมๆไหม ที่ว่าตรวจพบ
ก็เดิม
ลงในระบบไว้ไหม
ก็อันเดิมบ้างใหม่บ้างครับ
ใหม่บ้างเดิมใหม่บ้าง
แล้วแต่ดุลพินิจครับคือ
ไม่อย่างนี้ท่านพบเห็นได้ว่ามันตั้งทุกวันทุกวันเนี่ยมีผู้กระทำความผิดเนี่ยซ้ำซากซ้ำประเด็นเดิมๆเนี่ยเยอะไหมอย่าง หน้าเดิมๆเนี่ย
บางที
ไม่ค่อยเจอ
อาจจะมาจากทางอื่น
อ๋อผ่านทางมาทางอื่น
มาครับมาทางอื่นแล้วก็มีใบสั่งมาจากทางอื่นก็มี
ครับครับ แล้วตอนนี้เขาปรับเป็นระบบยังไงแบบปรับพินัยใช่ไหม
ปรับที่ไหน ครับ
ที่ใน
อ๋อ
ไปทางอิเล็กทรอนิกส์
ออกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์เราไม่มี
ให้ชำระออนไลน์
ชำระทางออนไลน์ไม่ได้มาปรับตรงนี้ใช่ไหม
ไม่มีครับตรงนี้
อ๋อไม่มีท่านเนาะ อ๋อท่านโปร่งใสตรวจสอบได้
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับท่าน
ครับผม ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยแล้วก็จะมีป้ายอะไรเนี่ยลด ความเร็วลดตายอะไรเนี่ย
รถเร็วรถตายครับ
ใช่ครับ ก็ประมาณนี้เนาะในเขตพื้นที่ ของสังขะจังหวัดสุรินทร์
สภ.สังขะ
ท่านผู้กองพิทักษ์สิริภาพโสพลเนาะ
ครับ
เป็นหัวหน้าชุดตรวจวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเยี่ยมชมนี่นะเนาะ
ครับครับ
ครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนิดนึงก่อนจะเดินทางต่อก็ไม่มีประเด็นอะไรมากนะฮะ ไม่มีปรับตรง จุดตรวจนะ เป็น จุดตรวจกวดขันวินัยจราจรของสภ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ถนนสาย24ที่จะมุ่งหน้า นู่นฮะไปทาง โคราชโชคชัยปักธงชัยนู่นฮะเส้นนี้เป็นถนนสายเลือดใหญ่ ที่มุ่งหน้าสู่ นู่นแหละครับ จังหวัดอุบลราชธานีสุดเขตประเทศไทยโขงเจียมสิรินธร นครพนมมุกดาหารไปได้หมด เป็นเส้นตัดใหม่สาย24เส้นนี้สร้างมานานแล้ว สะดวกสบายถนนนี่จะตรงมากนะ นานๆผมจะผ่านมาสักครั้งหนึ่งฮะ เป็น จุด ขอดูใบอนุญาตขับขี่นะกวดขันวินัยจราจรนะ ก็ว่ากันไปนะทำดีทำไปฮะทำถูกต้องนะ ก็ป้ายก็ตามนี้นะ เมื่อกี้ สอบถามท่านผู้กอง จุดตรวจสภ.สังขะจังหวัดสุรินทร์ ยังไงก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะฮะคุณผู้ชมครับ ผมผ่านมาเลยแยกไฟแดงก็จะมีเจ้าที่ตำรวจนายหนึ่งตั้งกล้องจับความเร็วอยู่นะเมื่อกี้ ท่านผู้กองหัวหน้าชุดท่านได้อธิบาย ให้ได้รับทราบแล้วความเร็วก็ไม่เกิน120นะ เขาบอกว่ามาตรฐานสากล ประมาณนี้นะ ป้ายก็มีอยู่ประมาณนี้ เมื่อวานก็ตั้งนะท่านผู้กองบอกวันนี้ก็ตั้ง แต่ป้ายชื่อหล่นหายหมดแล้ว กล้องมีทุกนายนะผมสังเกตดูแล้ว กล้อง body camera ที่ติดหน้าอก มีทุกนาย แต่ป้ายเตือนก่อนเข้าจุดตรวจมันไม่มีเลย150 เมตรอยู่ไหนอะอยู่นู่นเหรอนะ การตั้งวางกรวยวางสิ่งของกีดขวาง ทางเนี่ย เพื่อที่จะบีบรถ ให้เข้ามาตรงบริเวณจุดตรวจเพื่อจะตรวจ ขอดูใบอนุญาตขับขี่ท่านบอกว่ามีการกวดขันวินัยจราจรมีการเป่าเมาด้วย แล้วก็มีการตรวจเจอพบ เจอคนเมาด้วยนะฮะ เมาแล้วขับตอนกลางวันก็มีด้วยแหละครับพี่น้อง <laughs> นะก็ว่ากันไปนะ ยังไงเราไม่ได้สนับสนุน คนใดคนหนึ่งทำผิดกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ที่ออกมาบังคับใช้กฎหมายก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน จะต้องไม่มีใครมาละเมิดสิทธิ์ของใคร นอกเหนือหรือว่าอยู่เหนือกฎหมายนะฮะนะ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันหมดนะฮะเจ้าที่ทำผิด เจ้าที่ก็จะมีความผิดเหมือนกันถ้าทำไม่ถูกต้องนะผิดระเบียบวินัยนะถ้าหากว่าพี่น้องประชาชน ที่มีความรู้นะฮะ ผ่านมาพบเห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความ ร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดกับทางเจ้าที่ตำรวจได้เหมือนกันเช่นกันนะครับนะ ก็ป้ายตามนี้นะ ขออนุญาตท่านผู้กองแล้วนะเดี๋ยวขอดูนิดนึงแต่ป้ายมันหล่นหายไปไหนนะ ดูป้ายชัดๆก่อน ไม่มีนะไม่มีชื่อผู้กองติดนะป้ายตรงนี้ เนี่ยไม่มีครับ หัวหน้าจุดตรวจไม่มีนะก็ตามนี้นะครับ ถูกผิดดูเอาตามนี้ผมเป็นคนนำเสนอนะครับ เราไม่ได้มาเกะกะหรือว่ามากีดขวางมานำเสนอเพื่อที่ ไม่ให้ พี่น้องประชาชนทำผิดกฎหมาย ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะนี่ฮะ ไม่มีครับ ชื่อผู้ควบคุมจุดตรวจ เนี่ยไม่มีมีอยู่แค่นี้พลตำรวจตรีสุพล ศรีอรุณเนี่ยเบอร์โทรตามนี้ลองสอบถามดูแล้วคุณผู้ชมครับเบอร์โทรตามนี้เลย085 246 2442สายด่วน1599เหมือนเดิมนะ ลองสอบถามดูได้นะว่าทำไมไม่มีชื่อ ท่านผู้กองเมื่อสักครู่นี้อยู่ในป้ายนี้นะฮะทำไมไม่ติดไว้นะ ป้ายกลวยก็อยู่มีเพียงแค่นี้นะ นะเดี๋ยวเราลองไปสอบถามทำไมไม่เอาชื่อท่านมาติดไว้ด้านหน้า ตรงป้ายนี่ครับ ไม่มีการตรวจฉี่ครับ ขอดูมารยาทขับขี่อย่างเดียวนะ เนี่ยประมาณเนี้ย พอเรียกปุ๊บรถก็เริ่มชะลอ เข้าหน้าจุดตรวจสภ.สังขะ จังหวัดสุรินทร์ ช่วงนี้เป็นช่วงลงเนินนะ เขาก็จะมีการจดใส่กระดาษน้อยนะ พอจดใส่กระดาษน้อยแล้วก็เรียกเข้าชิดขอบทางด้านซ้ายนะ อันนี้10 ตำรวจโทนายนี้ที่สอบถามผมขอดูใบอนุญาตขับขี่นะ อันนี้ขับมาอยู่ดีๆก็มาขอดูใบอนุญาตขับขี่ซะงั้น ผมคิดว่าทุกคนนี่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ฮะนะ ขับรถต้องมีใบขับขี่นะ อยู่เลนนี้ปลอดภัยนะฮะสภ.สังขบุรีนะ ก็ไม่มีประเด็นอะไรมากนะการตั้งวางกรวย เขาบอกว่าเมื่อเช้านี้ก็มีอุบัติเหตุรถบรรทุกชนเสาไฟฟ้า อยู่ด้านนู้น นะ อันนี้ก็จะเป็นพอหลุดมาตรงนี้ก็เป็นจุดยูเทิร์น เห็นท่านผู้กองบอกว่ามันมีสถิติเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็เลย มาตั้งตรงบริเวณจุดนี้ เนี่ย เช้าถึงเที่ยงสภ.สังขบุรีนะ เดี๋ยวท่านผู้กองอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวถามท่าน ผู้กอง ป้ายชื่อผู้กองไม่มีข้างหน้า
มีสแกนข้างหน้าอยู่ครับ เป็นสแกนข้างหน้าอยู่
ไม่เห็นมีไม่เห็นติดตรงป้าย
ครับผมครับ
อันนี้เขาโดนอะไรครับ
อันนี้แกไม่ค่อยแข็งแรงนิรภัย
อ๋อไม่ใช่ไงไม่เป็นไรอ๋อ ตามนี้เดี๋ยวเราถามท่าน
เสียค่าปรับเลยไม่ให้เสียครับ
เอาให้ไปเสียที่ธนาคาร
ให้เสียธนาคารเสีย
ออกไปสั่งอย่างเดียวที่นี่
ครับผม
อ๋อ ท่านนายดาบบอกว่าออกไปสั่งเอาขออนุญาตสอบถามท่านผู้กองเลยเราไม่มีป้ายชื่อไม่มีชื่อท่านติดอยู่ข้างหน้า
มีครับสแกน QR code เลยครับ
อ๋อเหรอ
ขึ้นครับทุกวัน
ไม่ปกติมันต้องมี
นี่ นี่
ไปดู
อ๋อ
ครับ ชื่อ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ครับผมครับสแกนดูเลยครับโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ
อ๋อสแกนตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับเอาว่าไป
ครับผมครับผม
อ๋อให้สแกนได้
ครับผม
สแกนดูได้
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องติดที่ป้าย
ก็ทางนั้นก็ติดเหมือนกันครับ
ไม่มีผมมาดูเมื่อกี้
ไม่มี หนึ่งได้ไปติดนี่คือฝั่งนู้นครับ
ไม่มีมันหลุดหรือเปล่าอ๋อไม่เป็นไร
ติดอยู่ครับ
ท่านผู้กองบอกว่าติดแต่ว่าผมไปดูแล้วมันไม่มีนะก็ตามนี้นะ ก็อันนี้โดนอะไรบ้างครับท่านนี่ไม่มีการเดินบ้างเลยหรือไง
เพราะว่าเรา อ๋ออันนี้จะเป็นความเร็วบ้างแล้วก็ใบอนุญาตสิ้น
ความเร็วใบอนุญาตขาด
ครับ
หมดอายุขาดต่ออายุ
ครับผมครับผม
ไม่มีเตือนกันบ้างเลยเหรอหรือไง
ก็ ตอนแรกๆเราจะเตือน
อะไรเตือน
ตลอดเลยครับ
เตือนตลอด
ครับ ตอนนี้ก็คือ
แต่ ตอนนี้ไม่เตือนแล้วหรือยังไง
ก็ คือ
จริงๆจริงๆถ้าเป็นไปได้นะผมว่านะถ้าเตือนลงในแอปขับดีผมว่าท่านจะได้ใจพี่น้องประชาชนนะผมว่า
ครับ
อันนี้โดยส่วนตัวของผมนะ
ครับผม
แล้วแต่ดุลพินิจของท่านนะ
ครับผมครับ
ไม่งั้นมันอย่างสิ่งไหนที่มันไม่ร้ายแรงนะเรื่องมันรวยบางทีบางครั้งเนี่ย อะไรว่ากล่าวเตือนได้อะไรประมาณเนี้ยมันจะได้ใจพี่น้องประชาชนไงการตั้งจุดตรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องอธิบายให้ชัดเจนใช่ไหมล่ะ